สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูไม้สนที่ผมได้สั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นไม้สนที่ผมได้สั่งไปเจอ ท่านหนึ่งนะครับ ที่ขายในกลุ่มแล้วตอนนี้เขาเปิดเพจ Facebook ด้วยแล้วนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ผมเพิ่งได้มาสักพักแล้วครับ แต่ยังไม่ได้แกะ แล้วก็ยังไม่ได้เอาออกมาดูนะครับ แต่ว่า เห็นลายไม้สวยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา แกะแล้วก็มาเรียงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไม้ตัวนี้มันมีขนาดเท่าไหร่ ความยาวขนาดไหน แล้วร้านที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ย เขามีเพจขายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้สนไม้พาเลทที่ผมสั่งมานะครับ มีจำนวน 50 แผ่น เดี๋ยวผมจะเอาออกมาสัก 10 แผ่นมาเรียงให้เพื่อนๆดูนะครับ การแพ็คเขาก็ถือว่าแพ็คมาได้ดีอยู่นะครับเพื่อนๆ ใส่ถุงปุ๋ยมาแบบนี้ครับ ก็ไม่มีเสียหายครับ แล้วส่งเนี่ยส่งรวดเร็วมากเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ วันเดียวนะครับ จากที่ผมสั่งไปนะครับ วันเดียวก็ถึงแล้ว แต่การใช้เวลารอไม้ก็ต้องรอเป็นรอบๆนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆท่านใดจะสั่งไว้ใช้งานเนี่ย ก็ควรจะเผื่อเวลานะครับ เผื่อว่าสั่งไปแล้ว ไม้บางทีเนี่ย มันหมดสต็อกหรือว่าเขาทำไม่ทันนะครับ เพราะว่ามีราคาถูกแล้วก็ได้เยอะมากๆเลย ก็ต้องสอบถามเขาด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาให้เพื่อนดูสัก10แผ่นนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมเอาออกมานะครับ เรามาดูลายไม้กัน ตัวนี้เป็นไม้สนไม้พาเลทรีดใสทั้งสองด้านนะครับ ก็จะเหลือความหนานี่ประมาณ 1.5 นะครับผม นี่ เหลือประมาณ 1.5 เซนติเมตร ใสหน้าหลังก็คือใสตัวหน้ากว้างนี่ครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับ รีดสวยมากเลย ลายไม้ดูครับ สวยงามครับ แต่มันก็จะมีข้อแม้ตรงที่มันจะมีรอยตะปูที่เขางัดออกมาจาก ตัวพาเลทนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เราใช้งานแล้วก็เราโป๊ปิดก็ได้ ผมชอบมากๆเลยครับ ด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ 50 แผ่น ขนาดความกว้าง 7.5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับ นี่เดี๋ยววัดให้ดู นี่ครับ ก็อยู่ที่ 80 กว่าๆนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะครับ ผมว่าคุ้มมากๆเลยในราคานี้อยู่ที่ 600 บาทได้จำนวน 50 แผ่นแล้ว 600 เนี่ย รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาได้กำไรหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่า มันคุ้มสำหรับการที่เราเป็นมือใหม่แล้วซื้อไม้มาลองทำหรือว่ามาทำชิ้นงานต่างๆเนี่ยคุ้มมากๆเลย ตัวรอยตะปูเราก็ ไม่ได้ซีเรียสครับผมไม่ได้ซีเรียสนะผมก็จะเลือกใช้หน้าที่รอยตะปูมันน้อยๆเนี่ย บางทีเราก็ตัดทิ้งได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ตัดทิ้งเราต้องการใช้แผ่นยาวๆ แล้วก็ โป๊ปิดนะครับนำฝุ่นนำขี้เลื่อยอะไรเนี่ยผสมกาวแล้วก็โป๊ปิดก็ใช้งานได้ครับ ดูขอบ ก็เรียบตรงสวยงามนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ดีเราก็เก็บขอบขัดให้มันดีๆ ก็ใช้งานได้สบายๆครับ แต่ถ้าพูดถึงบางท่อนบางแผ่นนะครับ ก็ต้องดูนะครับ อาจจะ มีรอยแตกรอยบิ่นนิดนึง แต่ในราคานี้ผมว่าผมรับได้นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะครับ ลองสั่งลองสอบถามเขาดูนะครับ โดยรวมก็หน้าไม้จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ผมเพิ่งลองสั่งมาครั้งแรกเลยนะครับ เห็นว่าราคาถูกดีแล้วก็อยากรู้ว่า ไม้ที่ได้มามันเป็นยังไงครับ ก็ถือว่าพอใจ มากๆเลย ในราคานี้แล้วก็คุ้มด้วยได้เยอะเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาไม้สนไม้พาเลทราคาถูกแล้วก็หน้าสวยแบบนี้เลยครับ มีให้เลือกหลายแบบ มีทั้งแบบมีตะปูแล้วก็ไม่มีรอยตะปูนะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้มันเป็นแบบมีรอยตะปู แต่ผมไม่ได้ซีเรียสครับนำมาโป๊แล้วก็สามารถทำชิ้นงานได้ครับ เพราะว่าเขารีดใสมาเรียบร้อยแล้ว สวยนะครับ หน้าสวยไม้เขาสวยจริงๆครับ แล้วราคาเนี่ยถือว่าคุ้มกับราคามากเลยนะครับ50 แผ่น 600 บาทรวมส่งด้วย หรือว่าเพื่อนๆท่านใดรู้จักร้านขายไม้สนไม้พาเลทที่เพื่อนๆเลือกซื้อเลือกใช้กันอยู่ก็คอมเมนต์บอกผมข้างใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับเผื่อได้ซื้อมาใช้กันหรือว่าแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังมองหาไม้สนไม้พาเลทแบบนี้ไว้ใช้ได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมารีวิวหรือมาแนะนำอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ